โรงงานผลิตมาลัยก็ยังไม่แล้วครับเป็นมาลัยมือ
พอกันโย
อีกนะครับพรุ่งนี้เรา
พ่อโจ
ปัดทุก
โอ้
พ่อโจมีมาลัยเราวันนี้กำลังเฮ็ดอยู่ เป็นงานกลางวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่ทราบค่ะ
น้ำมือแรกแต่ว่าถ้าน้องมาเห็นมืออื่นมันสิทับกัน มันจะไม่ทัน
นี่ไงนั่นน่ะล้างน้ำน้ำล้าง
ขอนุ่นเนาะล้างของแม่หน่อย
ล้างน้ำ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 
โอ้เนี่ยตัวกินกี้สิลูก
แม่
ตัวแดง เว้ย
มันตุยบ่
โอ้ ว่าเป็นตัวกินกี้
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างของแม่หน่อย
อ๋อเหรอ
แต่ว่า อุดรชนะเลิศเลย
เอฟซีตัวย
ออกไปข้างหน้า
ฮะ
ปังบ่ค่ะ
เอฟซีตัวยง
ปัง
แต่ขาวๆเนี่ยอุดรมีกลางน้ำเด้
เออบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะอุดรมีกลางน้ำ
เอา อุดรเขากินกังนังไง
กินกันน้ำ
แมน
กินกูต้าดิ
แมนครับ
โอ้กินคนบริษัท
ที่นี้เลย
กินเบอร์ขี้นี่กะ
อุดรกินกังน้ำพะนะ
อุดรกินกังน้ำ
กำนั้นกังน้ำจำน้ำ
กำนั้น
กำนั้น ว้ามีดอลลาร์พ่อมา
ยี่
สิบดอลลาร์สหรัฐ
ขอบคุณค่ะ
ดอลลาร์ดอลลาร์
สามสิบ
สองเจ็ดร้อย เอา ก็ สามสามสิบห้าคูณยี่สิบเป็นวะ เจ็ดร้อยเลย ติดหน้าเวที
บ้าได้เงิน ดอลลาร์พ่อมา
นี่ก็
เฮลเซีย
เพชรสหรัฐ เป็นเนี่ยเป็นซอยนี่ไหมหน่อย
ติดวงล้อน้ำไหน แลนได้
อะไรเนี่ยด้วยกัน
อันนี้มันบัว
ซอยบักทั่ว
มันมีเม็ดพร้อมไหนเม็ดเต็มเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วย เม็ด อันนี้น้ำอันนี้น้ำ
มือครับภาควันพ่อกันอยู่ เส้นทางขอนแก่นนะครับกับพ่อโจงยิงครับรับเชิญ นะครับ
อ่าเอามาไล่ไปใส่รถเขารถน้ำเด้อ
เอาข้องตอนไหน
เอาเว้นน่ะล่ะ
อ๋อ
กับกับเว้นนั่นตัว มันมาของมืออื่น
เออเพื่อนเด้อมันก็ยังยังตัวมืออื่นยังย่ำไหน
ฮะแล้วว่ามืออื่นเว้นแล้ว
ถ้าเราของสองเทีย ให้เราโหลด ของเว้นต่อ
แม่น งานที่นี่แล้วตัว
เอามาแม่ เอาเอาเอา แต่ว่าบ่แม่นมือนี้มือ เออกับมืออื่นถ้าเราอยากของย่ำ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 ขึ้นน้ำ
มืออื่นก็คือวันนี้แหละ
มืออื่นนะ
โอ้มื้อนี้ขอบคุณสำหรับอาหาร นี่ยังก็ข้าวขาหมู โอ้พระเอกไปหน่อยสิมาฝากกับเสียบขนาด จะไว้กินข้าวอีกวันนี้ กระบับไก่เจ้าเอาไปกินเนี่ย
อย่ามาว่ามันเสียแล้ว
บ่เสีย กินมื้อก็บ่เสีย
เสีย
รับประกัน
คอยรับประกัน
มันก็อยู่นี่อยู่นี่เสียไปใส่
เดี๋ยวไปเอาไปกินก็ได้
บอก
เสียมันสิมันสิบ่ยั่ง
เออ ถ้ามันไม่
มันเสีย
เออเสียแน่
เออ
มันไม่ดี
มันเสีย
มันจะหายไม่
มันบูด
ใช่เสีย
หาย
เออโอ้ยภาษาอีสานเนาะ
พยอมรับทักเม็ดมันมันเสียว่ะจะว่าไอ้นี่ ไม่ใช่มันบูดนะครับพี่น้องคือ ว่ามันบูดได้นี่นะ
มันเสีย
มันเสียครับว่าเสียก็คือมันหาย มันหายคืออะไรครับ หาย
นี่แหละครับอีสานใส่ได้กันใส่ได้กับหลายๆอย่าง
มาละเสมาละเส
อยากกินอยู่เด้
อ๋อมันมีแง่
เก็บไว้ ได้ไม่เป็นไรหรอกว่าผัวไม่อยู่
เขียนคนเนี้ย ก็ไม่ต้องไปไหวเลย
ไปกันโป๊ะ
เออไปงานศพเนี่ย เรามาตอนไหนเนี่ย
เอา
ไม่ได้เห็น
เลิกกันแล้ว
ไม่ได้เห็นบุญน้ำร้อนนี่แหละที
ว่าเลิกกันแล้ว
เราเนี่ย
เสื้อเก่าตัว เอาไปเอาไป
มาตลอดแต่แล้วรอได้อย่างนี้รอนี่ หาเก็บของ หาเก็บของ
ก็นี่แหละค่ะลูกนะคะลูกไปกันจะเก็บแล้วค่ะ
อันนี้แม่ เดี๋ยวพูด